รู้สึกแรกก่อนที่จะเจอกันหรือว่าความรู้สึกที่เจอกันครั้งแรก
เจอกันครั้งแรกวันนั้นมา cast
มา cast
แล้วก็แบบเข้าบทของผมนี่แหละ ก่อนที่จะเข้าบทด้วยกันเนี่ยคือตอนนั้นก็คือเหมือนลงไปซ้อมบทด้วยกันก่อน คือมันกลายเป็นว่าเหมือนเราจะต้องจริง ๆ เราเราเราเป็นเจ้าบ้านใช่ไหมเราจะต้องอธิบายครับว่าตัวนี้มันเกิดตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไปถึงปุ๊บ มันพูดเลย มันพูดมึงกูกับเราเลยนะแบบเอ้ยไอ้นี่ดูน่าจะน่าจะเข้าถึงง่ายพักนึงมาดูแบบมาดูเปิดพักนึงมันสอนมันสอนมันสอนสอนสอนแล้วพอเหมือนแค่แบบนั่งต่อบทกันเฉยๆอะเราอยู่กับมันเนี่ยใช่ปะเราว่าเราโอเคละมันอยู่อย่างนี้เลย energy หมายถึง energy ของมันที่มันแบบมันส่งมาให้เราอะไรเงี้ยครับ
โบ๊ทเป็นคนที่เข้าใจในบททั้งหมดแล้ว ซึ่งผมเข้ามาโดยที่ยังไม่เข้าใจเลย ก็เหมือนโบ๊ทก็คอยบอกว่าตัวละครของโบ๊ทจะเป็นแนวนี้นะ ของโอ๊ตจะเป็นแนวนี้นะ ก็เหมือนกับให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับการเจอกันครั้งแรกและการเล่นคู่กันครั้งแรก ผมมองว่าเป็น partner ในการทำงานที่ดีในความรู้สึกตอนแรกนะครับ
เรารู้สึกว่าคนอะไรวะทำไมแม่งแรงเยอะชิบหายทำไมมัน energy มันมันสูงมากๆจริงๆอะไรเงี้ย ก็เลยณตอนนั้นก็คิดว่าไอ้นี่น่าจะเป็นคนที่จริงจังกับงานแน่เลย จริงจังกับการทำงานแน่ๆเลย แล้วเราน่าจะต้องพัฒนาอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเข้ากับคนคนนี้ให้ได้
First impression แรกก็คือคิดว่าเพื่อนเป็นคนแบบจริงจังกับงาน
จริงจัง